สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูดอกผักโขมนะคะนี่ สวยไหมคะ อันนี้ดอกแก่จัดแล้วนะคะนี่นี่ สวยนะคะนี่ เห็นต้นเขาใหญ่สวยดีแล้วก็ดอกดกนะคะ ก็เลยพาพี่น้องมาดูนะคะ พี่น้องนี่ นี่ แก่ก็จะปลิวไปตามลมนะคะ ก็จะ ก็จะร่วงลงดินก็จะงอกเป็นผักโขมต้นเล็กๆนะคะ ผักโขมจัดเป็นวัชพืชนะคะ ขึ้นอยู่ตามที่รกร้างทั่วไปตามสวนหย่อมอะไรก็ แล้วก็เก็บมากินเป็นผักได้นะคะนี่อันนี้ อันนี้ยังไม่แก่จัดนะคะ นี่ก็ถือว่าเริ่มแก่แล้วนะคะนี่ ดอกสวยงามนะคะ พี่น้องสวยงามไหมคะนี่ สวยเนาะคล้ายๆตัวหนอนเลยนะคะ พี่น้องอยู่ในสวนของอีเม่เพิ่น อันนี้ก็ยังไม่ ยังไม่แก่จัดนะคะ อันที่ตรงปลายๆตรงยอดๆน่ะ ก็จะเริ่มแก่นะคะ เพราะเกิดก่อนเนาะนะคะ พี่น้องเห็นไหมเนี่ย ผักโขมจัดเป็นวัชพืชนะคะ พี่น้องนี่ ขึ้นอยู่ตามที่รกร้างข้างทางที่ว่างเปล่าหรือในสวนผักนะคะนี่ ปลูกง่ายนะคะนี่ รสชาติหวานหอมอร่อยนะคะ มีสรรพคุณมากมายนะคะ มีประโยชน์มีประโยชน์มากมายนะคะบำรุงสายตาต้านอนุมูลอิสระ ความจำเสื่อมนะคะ พี่น้องสวยงามเนาะ อันนี้ก็ยังไม่แก่จัดนะคะ ต้นแรกก็จะแก่จัด อันนี้ก็ยังเขียวๆอยู่นะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้พันธุ์ก็ต้องไปเก็บเอาที่แก่ๆนะคะ แล้วก็ไปหว่านลงนะคะ พอหว่านก็จะเป็นตลอดไปนะคะ พี่น้องนี่ สวยงามเลยนะคะ พี่น้อง สวยงามบ่ค่ะพี่น้อง ดอกผักโขมเด้อค่ะ อันนี้ก็ยังไม่แก่มากนะคะนี่ อันนี้ดอกผักโขมเล็กๆนะคะ เพิ่งออกดอกนะคะ สำหรับคนรุ่นใหม่หรือคนที่ไม่เคยเห็นดอกผักโขมนะคะ วันนี้พิมมี่ก็พามาดูนะคะ ดอกสวยงามไหมคะพี่น้องนี่ เป็นรูปเหมือนตัวหนอน เหมือนไข่แมงดานาอะไรประมาณนี้นะคะนี่ แล้วแต่นะคะ เนี่ย สวยงามไหมคะพี่น้องนี่ ดอกผักโขมเนาะ พอแก่จัดก็จะปลิวไปตามดินนะคะ ไปร่วงลงดินนะคะนี่ สวยงามเนาะนี่ ไปร่วงลงดินก็จะงอกเป็นผักโขมนะคะ เป็นวัชพืช เกิดทั่วไป อันนี้อยู่ในสวนผักของอีแม่เพิ่นนะคะนี่ สวยงามดีเนาะ เห็นไหมคะนี่ คือความสวยงามของธรรมชาตินะคะ พี่น้อง เห็นไหมคะนี่ สวยงามจังเลยค่ะพี่น้อง ดอกผักโขมนะคะพี่น้อง ไม่รู้เป็นรูปอะไรนะคะนี่ ไอ้ดอกดอกดอกตรงยอดสุดก็จะเป็นโค้งๆนะคะเห็นไหม เห็นไหมคะพี่น้อง สวยงามเนาะ ดอกผักโขม มีดอกแต่ ข้างล่างค่ะนะตรงใกล้ๆโคนต้นโคนลำต้นนะคะนี่ อันนี้ดอกอ่อนๆนะคะยังไม่แก่นะคะพี่น้องเห็นไหม เนี่ย อันนี้ก็ดอกเล็กสวยงามเลยนะคะพี่น้อง พามาดูดอกผักโขมนะคะพี่น้อง